พามาเบิ่งกระเทียมป่าเด้อจ้ะนี่ ปลูกไว้ในสวนหลังบ้าน เบิ่งกำลังไอ้แตกขึ้นมาใหม่เต็มเลย พุ่นน่ะ เม็ดแก่มันหล่นแล้วมันก็แตกยอดขึ้นมาเนาะพุ่นน่ะเต็ม ขยายพันธุ์เพิ่มทุกปีทุกปี มักปลูกแต่ว่ากินบ่เท่าใดดอก ต้นมันก็คือกินกระเทียมที่เรากินทั่วไปเด้ ต้นมันก็เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกได้ เอาไปผัดได้ พุ่นน่ะเบิ่งดู ต้นใหญ่ก็มี ต้นใหญ่นี่คือพวกที่ว่าห้อยหัวเก่ามัน มันใหญ่ขึ้นก่อน เบี้ยน้อยๆนี่คือว่าที่เม็ดหล่นเม็ดแก่หล่นเด้นะ หลายขนาด อันที่เป็นเบี้ยนั่นคือหญ้าดอก มันขึ้นแซม ขยายพันธุ์ขึ้นเรื่อยเลยพุ่นเต็มวะด้านนี้จะต้นใหญ่กว่าทางนู้นดอกมันก็งามงามเด้ ดอกสีขาวงาม เวลาออกดอกนี่อย่างงาม หลายคัก ดอกมันหล่นไปในสวนเพื่อนบ้าน ก็ไปงอกอยู่ในสวนเพื่อนบ้านเด้ดอกมันน่ะเบิ่งทางพุ่นก็มี หลายหลายเด้อันนั้นกอใหญ่ทั้งนั้น กอใหญ่หลาย เบิ่งอันนี้กำลังสิออกช่อดอกแล้วนี่กำลังออกดอก เห็นแต่ดอกจุ่มๆอยู่น่ะ ก็ออกเร็วแท้วุนี่ ต้นยังบ่ได้สูงเลย ปกติต้นสูงเด้มันจั่งสิออกดอก ดอกมันเอาไปผัดก็แซ่บเด้ เอาไปผัด เอาไปลวกจิ้มกำลังงาม อ่อนดีช่วงนี้ ดูฝั่งนี้ดู เม็ดหล่นมาฝั่งนี้ขึ้นเต็มเลย กระเด็นไปทางใดก็ขึ้นหม้องนั้นเด้ งอกหม้องนั้น ดู เม็ดมันหล่นไปทางสวนเพื่อนบ้านดูพุ่นน่ะ ไปงอกอยู่ในสวนเพื่อนบ้าน แต่เขาจะรู้บ่ว่านี่ต้นนี้หยัง เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาต้นอย่างอื่นมาให้เบิ่งเด้อจ้ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน